นาฬิกาทีตัสครับ เป็นนาฬิกา ที่เก่ามากๆครับ ใช้เครื่อง อี ที เอ ครับ สองสี่ห้าสอง ครับ ฝาหลังหมุนเกลียวออกนะครับ ถอดฝาหลังโดยการหมุนเกลียวออก และถอดเม็ดมะยมโดยการหมุนเกลียวออก สามรอบครับ ไม่ต้องหมุนเยอะนะครับ ไม่ต้องหมุนมาก หมุนแค่พอหลุดนะครับ หมุนเยอะเกินไป เกลียวอาจจะหลุดออกมาได้ครับ หมุนสองสามรอบแล้วลองดึงดูนะครับ ดึงเม็ดมะยมออกมาแล้วครับ แล้วค่อยๆถอดเครื่องออกมาครับ แล้วใส่เม็ดมะยม กลับเข้าไปไว้ครับ การถอดเข็มนะครับ ใช้เครื่องมือนะครับ จับเข็มออกนะครับ ทั้งชุดสามเข็มเลยครับ นี่ครับ แล้วการถอดหน้าปัดนะครับ ด้านข้างจะมีน็อตนะครับ น็อตข้างละหนึ่งตัวครับ ข้างนี้หนึ่งตัว และข้างนี้หนึ่งตัวครับ หมุนเกลียวออกมาประมาณสามรอบเหมือนกันครับ ไม่ต้องให้ให้น็อตหลุด เพราะเวลาใส่หน้าปัดจะได้ใส่เข้าไปง่ายนะครับ น็อตไม่ต้องหมุนให้หลุดนะครับ แล้วทำการถอดตัวจักร มาทำทำการล้างกันครับ ถอดน็อตชุด automatic ออกมาก่อนครับ แล้วค่อยๆยก automatic ออกมา น็อตยังอยากไขไม่หลุดครับ แล้วไปยกจาก automatic ออกมาครับ แล้วทำการถอดน็อต เพื่อจะเอาตัวจักรออกมาเช็ค และล้าง ก่อนจะถอดตัวจักรออกมานะครับ ปล่อยรานให้หมดนะครับ ปล่อยรานซะก่อนครับ โดยการหมุนรานเข้าไปนะครับ ตัวไหนเข้าไปล็อกรานคือตัวนี้นะครับ จับเอาไว้ไม่ให้กลับไปล็อกรานนะครับ แล้วค่อยๆปล่อยรานออกให้หมดครับ แล้วไขน็อตออกทุกตัวเมื่อเราปล่อยลานออกหมดแล้ว เมื่อทำการปล่อยลานหมดแล้วนะครับ ไขน็อตออกแล้วก็ยก ค่อยๆยกแผ่นตัวจักรทับตัวจักรออกมาครับ เพื่อจะตรวจตัวจักรตัวไหน ที่มีการชำรุดครับ ยกแผ่นออกให้หมดครับ อันนี้คือจักรกรอกนะครับ จักรกรอกเนี่ยขยับดูแล้วมันหลวมมากนะครับ เราก็มาดูว่า แกนด้านไหนสึกมากครับ ถ้าแกนตัวจักรสึกมากๆนะครับ ก็ใช้อีกไม่นานก็จะต้องเสียครับ แล้วก็เปลี่ยนซะนะครับ แกนด้านนี้ครับ จะใช้งานมาก จะสึกมากครับ เปลี่ยนซะนะครับ แล้วไขน็อตทำจักร ที่ทับจักรคอมาอยู่นะครับ ถอดมาไว้ครับ แล้วยกแผ่นทับคอมาออกมาครับ แล้วยกแผ่นทับตัวจักรทั้งหมดออกมาครับ แผ่นนี้จะมาครับตัวจักร เอาไว้ครับ และขั้นตอนนี้ทุกคนบางคนอาจจะจำไม่ได้นะครับ ถ่ายรูปไว้ครับ ถ่ายรูปไว้ และถอดจักรทุกตัวออกมาครับ และตรวจตัวจักรทุกตัวนะครับ จากหนึ่งจากสามครับ จากคอม้าครับ แล้วก็มาจากเหล็กครับ จากเหล็กนี่นะครับ แกนนะครับ แกนด้านบนนี่ครับ หักไปครับ แกนด้านบนหัก แต่เครื่องยังพอเดินได้ แต่เดินเดินหยุดๆครับ ต้องเปลี่ยนครับ จากเหล็กนะครับ จากเหล็กจากกรอก แล้วนำ ทุกอย่างนะครับ มาล้างด้วยน้ำมันนะครับ น้ำมันเบนซินขาวนะครับ ล้างทำความสะอาดเครื่องครับ เทลงไปครับ แล้วทำการ ปัดตัวจักรทุกตัวนะครับ ให้สะอาดครับ ปัดตัวจักรทุกตัวให้สะอาด พร้อมทั้งแท่นเครื่องครับ ล้างให้สะอาดทุกตัวครับ แล้วหยอดน้ำมันนะครับ ตามรูทับทิมที่เราจะต้องสวมตัวจักรเข้าไปนะครับ ขั้นตอนการล้างเครื่อง เราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ เพื่อเป็นความรวดเร็วนะครับ เราจะมาดูการประกอบ ในตอนต่อไปครับ เมื่อทำการล้าง ตัวจักร สะอาดเรียบร้อยดีแล้ว ตัวจักรที่เสียก็นำมา เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็นำจักรตัวใหม่มานะครับ การประกอบครั้งแรกครับ ใส่ลานลงไปก่อนครับ ปิดฝาที่เราถอดลานออกมาล้างให้ดีนะครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับ ที่เราเปิดลานออกมา ถอดลานออกมาล้าง และปิดฝาลงไปให้สนิททุกด้านนะครับ กดให้สนิทครับ อย่าอย่าให้เผยออกมานะครับ แต่ละข้างนะครับ ใส่ให้สนิททุกด้านนะครับ แล้วใส่ลานลงไปก่อนครับ ใส่ลานลงไป แล้วใส่ตัวจักร ตัวที่ เรียกว่าจักรตัวใหญ่นะครับ จักรตัวใหญ่ลงไปก่อนครับ แล้วจักรตัวที่ตัว ตัวที่สองนะครับ จากตัวที่สองใส่ลงตำแหน่งนี้นะครับ แล้วจักเหล็กครับ จับเหล็กจักเหล็กวางลง ในตำแหน่งนี้ครับจักเหล็ก และจักเข็มวินาทีนะครับ ตัวที่ที่ยาวที่สุดนะครับ เอาด้านยาวลงครับ สอดลงไปตรงกลางนะครับ เข็มวินาที จักเข็มวินาทีนะครับ แล้วจัดจักทุกตัวให้เข้าตำแหน่งด้านล่างลง ให้หมดทุกตัวนะครับ แล้วนำแผ่นบังคับตัวจักรนะครับ อันดับแรกครับ ทับตัวจักรสี่ตัวนี้ แล้วจัดตัวจักรทุกตัวให้ลง ให้เข้าตำแหน่งนะครับ จัดตัวจักรทุกตัวให้เข้าตำแหน่ง โดยใช้มือซ้ายนะครับ กดตรงแผ่น ทับตัวจักรตรงนี้เบาๆนะครับ แล้วเขี่ยตัวจักรทุกตัวนะครับ ให้ตัวจักรทุกตัวตรงนะครับ เมื่อตัวจักรทุกตัวตรง ก็จะเข้าตำแหน่งได้เองนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆจัด ค่อยๆจัดเข้าไปครับ จนกว่าจะเข้าทุกตัวครับ ถ้าจักรเข้าทุกตัวแล้ว เราเขี่ยจากตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ทุกตัวจะต้องหมุนตามลงไปนะครับ จะต้องหมุนตามไปครับ ถ้ายังไม่เข้าตำแหน่งก็จัดเสียให้เข้านะครับ จัดตัวจักรทุกตัวเข้าตำแหน่งนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าทุกตัวเข้าตำแหน่งนะครับ เราเขี่ยลานก็ได้ครับ เขี่ยลานเนี่ยดูนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวจักรทุกตัวนะครับ จะหมุนตามกันไปทุกตัวครับ เมื่อจักรทุกตัวหมุนตามลงไปลงไปแล้วก็แสดงว่า เข้าตำแหน่งถูกต้องครับ แล้วไขน็อตบังคับไว้ครับ แล้ววางตามด้วยแผ่นบังคับ กระปุกลานนะครับ วางลงไปแล้วขันน็อตครับ เมื่อวางแผ่น บังคับ กระปุกลานลงไปแล้วครับ นำ จานบนกระปุกครับวางให้ลง วางให้ลง วางให้ลงตำแหน่งนะครับ เมื่อวางจานบนกระปุกลงไปแล้ว ลองไขลานดูนะครับ ลองไขลานดูสักสองสามรอบนะครับตัวจักรทุกตัวก็จะหมุนได้นะครับ เมื่อตัวจักรหมุนได้ทุกตัวแล้ว ก็นำตัวจักรคอม้าครับ วางลงตำแหน่งนี้ครับจักรคอม้านะครับ วางให้เข้าครับ รูทับทิมสีแดงด้านล่างนะครับ เมื่อวางเข้าตำแหน่งทับทิมสีแดงด้านล่างเสร็จแล้วก็ วางด้วย แผ่นบังคับ ตัวจักรคอม้าครับ วางทับแผ่นบังคับคอม้าลงไปแล้ว ก็จัดคอม้าให้เข้าตำแหน่งอีกแล้วครับ ให้ให้แกนทั้งล่างทั้งบนนะครับเข้าตำแหน่ง ทับทิมนะครับ เมื่อเข้าตำแหน่งทับทิมดีแล้วก็ ไขน็อตบังคับครับ แล้วลองไขลานดูนะครับ สักสามรอบนะครับ หนึ่งสองสาม แล้วเคลียร์นะครับคอม้านะครับ เคลียร์เบาๆนะครับคอม้าจะดีดไปเองครับ เมื่อคอม้าดีดไปเองได้ แบบนี้แล้วก็นำ จักรกอก ประกอบลงไปเลยครับจักรกอก จักรกอกเราจะมอง เห็นว่าจะมีทับทิมสีแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ทับทิมสีแดงๆตรงนี้สอดเข้าไปนะครับ ความลงนะครับจะสอดเข้าไปให้ให้เข้าเข้าง่ามคอม้านะครับ ถ้าทับทิมสีแดงๆเข้าง่ามคอคอม้านะครับ ตรงตำแหน่งนะครับ จักรกอกตรงนี้จะเดินทำงานได้เองครับ นี่ครับ ดูวางเข้าง่ามพอดี จักรกอกตัวนี้ทำงานได้แบบนี้ครับ โดยการถีบของ คอม้า และ คอม้าก็จะได้แรงดันจากตัวจักร จากเหล็กจากตัวที่สามจากตัวที่สองครับ มาดีดให้คอม้าทำถีบตัวจักรกอกตรงนี้ ทำงานครับ เมื่อ เราประกอบตัวจักรที่เสีย จากกรอกนะครับที่เราประกอบลงไปใหม่นี่นะครับเราลองคว่ำดูนะครับ คว่ำดู แล้วแหงนดูนะครับแหงนดู ตัวจักรกอกว่าหมุนดีหรือเปล่าครับหรือว่า ใช้กระจกเลยครับก็ได้ครับเพราะตอนนี้เราไม่มีกระจกนะครับ เอาสาธิตให้ดูว่าถ้าคว่ำดูเนี่ยการเดินแรงเหวี่ยงเขา ถ้าเขาเหวี่ยงได้แรงดีนะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้ครับ คว่ำ แรงก็ดีหงาย ตัวจักรกอกตัวนี้ก็แรงดีเหมือนเดิม ก็แสดงว่าใช้งานได้ครับ มันต้องพาไปฉีดวัคซีนนี่ละมั้งงั้นนะ ป้องกันโควิด และทำการตรวจน็อตทุกตัวนะครับ ใส่น็อตทุกตัวให้ให้ลง ตามตำแหน่งนี้ทุกตัวนะครับ เมื่อน็อตทุกตัวครบแล้วครับ ก็ประกอบด้วยชุด automatic ลงไปครับ ชุดหมุด automatic ประกอบลงตำแหน่งนี้ครับ ประกอบชุด automatic ลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ประกอบหน้าปัดลงมาได้เลยครับ วางหน้าปัดลงตำแหน่งนี้ครับ ให้ช่องหน้าต่าง ตรงกับเม็ดมะยมนะครับ แล้วไขน็อตข้างๆล็อกขาหน้าปัดไว้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ น็อตจะมีข้างละหนึ่งตัวครับ นี่ครับ ตรงนี้ตัวหนึ่ง ไขล็อกล็อกหน้าปัดให้พอแน่นไว้นะครับ แล้วนำเข็มมาประกอบครับ นำเข็มลงประกอบ ก็เป็นอันเสร็จ สิ้นนะครับ การถอดประกอบตัว นาฬิกาทีตัส เครื่อง อี ที เอ สองสี่ห้าสอง ครับ กดติดตามไว้นะครับ จะมีคลิปมาใหม่ใหม่ๆมาสอนให้ทุกท่าน ได้รับเรียนรู้กันต่อไปครับ สวัสดีครับ